สวัสดีชาว POPCORNER ค่ะ ตอนนี้นะคะ ทุกคนกำลังอยู่กับ zommarie ค่ะ ความผิดบ้า เจออะไรเจอหมาคอกี้ เจอหมูเด้ง พี่ส้มสวยมาก
เวลาได้กินหมูเด้งเป็นสิ่งใดระหว่างหมูหรือฮิปโป
หมูเด้งเป็นฮิปโปน้อยที่น่ารักมากๆค่ะ
เอาใหม่ หมูเด้งเป็นสิ่งใดระหว่างหมูกับฮิปโป
<laughs> หมูเด้งเป็นฮิปโปน้อยที่น่ารักมากๆ อยู่สวนสัตว์เปิดเขาเขียว
เอาไม่ผิด
เป็นหมูเหรอ
เออเป็นหมูเขาเราถามหมูเด้ง
ก็หมูเด้งไง ก็น้องหมูเด้งอะ
แต่เราไม่มีคำว่า
ไม่ยอมรับความเห็นต่าง
ตอนนี้ไม่ได้ทีมงานได้ไหมทีมงาน
<laughs> ไม่ยอมรับความเห็นต่าง
อ่ะ
หมูเด้งของฉันตอนนี้มีแต่น้องฮิปโปเท่านั้น แค่ได้พบเธอก็รู้ว่าใจยังคงอ่อนแอ ยังคงพ่ายแพ้ ให้ใจย้อน